ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อยามที่โม่เทียนอยู่ในดินแดนลี้ลับแห่งอสูร เขาเคยประมือกับซุนเชี่ยเหรินยามนั้นเขารู้ว่าแขนของมันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก และตอนนี้เขาได้เห็นรูปร่างจริงๆของแขนข้างนั้นแล้ว จิตวิญญาณนักสู้ดวงนี้ให้ความรู้สึกที่ชั่วร้ายกรงเล็บขนาดใหญ่นั่นเต็มไปด้วยปราณแห่งความตาย ซึ่งก็เหมาะกับซุนเชี่ยเหรินเป็นอย่างมาก โม่เทียนไม่กล้าสัมผัสกับกรงเล็บสีขาวนั่น เพราะสัญชาตญาณของเขาบอกว่า หากเขาสัมผัสโดนมันย่อมหมายถึงความตาย ซึ่งยามนี้โม่เทียนดูราวกับคนที่อยู่ขอบเหวแห่งความตาย เมื่อเห็นกรงเล็บสีขาวพุ่งเข้าหา โม่เทียนพลันคำรามขึ้นพลางปลดปล่อยปราณสีขาวก่อตัวขึ้นเป็นโล่เข้าป้องกันที่เบื้องหน้า ซุนเชี่ยเหรินเข่งเสียงพลางใช้กรงเล็บของมันจู่โจมต่อ แม้กรงเล็บของมันจะถูกโล่สีขาวกันไว้ แต่ฉากที่เห็นดูราวกับโม่เทียนไร้การป้องกันเพราะกรงเล็บสามารถเจาะทะลุโล่ปราณไปได้อย่างง่ายดาย โม่เทียนยังคงถูกกลุ่มวังวนสีดำดึงดูดเข้ามาอย่างต่อเนื่องจนทำให้ไม่สามารถหลบหนีได้ ทักษะที่แปลกประหลาดเช่นนี้แม้เป็นโม่เทียนก็ไม่เคยเห็นมาก่อน วังวนปิดตาย มันคือหนึ่งในทักษะปีศาจ คาดไม่ถึงจริงๆว่าศิษย์ของหวางเสวียนจะก้าวเดินในเส้นทางปีศาจ ในนักสู้สมัยโบราณก็ศึกษาทักษะปีศาจเช่นกัน เมื่อตอนนั้นการศึกษาทักษะปีศาจไม่ใช่เรื่องต้องห้าม ตราบใดที่พวกเขาไม่ทำสิ่งที่ชั่วร้ายย่อมไม่เป็นปัญหาอะไร หวูไคหมิงกล่าวอย่างเคร่งขรึม โม่เทียนคือศิษย์ของหมู่บ้านหวูและยังมีสายเลือดเดียวกันกับเขา ตอนนี้โม่เทียนกำลังตกอยู่ในอันตราย กรงเล็บขนาดยักษ์สีขาวสัมผัสเข้าที่ใบหน้าของโม่เทียน เพียงแค่ปลายเล็บสัมผัสกับผิวหนัง ใบหน้าของโม่เทียนพลันแปรเปลี่ยนราวกับถูกดึงดูดความเยาว์วัยจนทำให้โม่เทียนดูชราลงมาก โม่เทียนตกตะลึง เขาแผดเสียงคำรามลั่นพลังงานอันรุนแรงปลดปล่อยออกมาจากร่างตามด้วยเสียงระเบิดดังกึกก้องเกิดเป็นคลื่นลมกระโชกแรง แสงสีขาวสาดส่องไปทั่วทั้งเวทีประลองทำให้ผู้ชมไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เวทีประลองสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ทั่วทั้งลานกว้างก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงทั้งเสียงระเบิดดังออกมาจากเวทีการประลองอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่นานแสงสีขาวก็จางหายไปสิ่งที่เห็นคือซุนเชี่ยเหรินใช้กรงเล็บป้องกันการจู่โจมของโม่เทียนไว้ร่างกายของโม่เทียนดูย่ำแย่ผมเผ้ายุ่งเหยิงเสื้อผ้าขาดวิ่นที่มุมปากปรากฏโลหิต โม่เทียนที่อยู่บนเวทีประลองค่อยๆคลานลงจากเวทีอย่างช้าๆโม่เทียนยังไม่ตายแต่หูไคหมิงกลับถอนหายใจอย่างเศร้าโศกแม้โม่เทียนจะรักษาชีวิตเอาไว้ได้แต่ตันเถียนของเขากลับระเบิด ถ้าซุนเชี่ยเหรินไม่ได้ป้องกันตนเองไว้เมื่อครู่มันคงบาดเจ็บสาหัสไปแล้วนับว่าโม่เทียนสูญเสียการบ่มเพาะไปแล้วกว่าจะบรรลุถึงขั้นนี้ต้องใช้เวลาเป็นอย่างมาก เฉินเซี่ยงและวูคามิ่งเคลื่อนเข้าหาโม่เทียนก่อนจะป้อนยาวิญญาณนรกตอนนี้โม่เทียนยังคงมีสติอยู่โม่เทียนคว้าจับชายเสื้อของเฉินเซี่ยงพลางกล่าวอย่างอ่อนแรงน้องเฉิน ข้าขอฝากเจ้าอย่าให้ปีศาจอย่างมันได้รับรางวัลไม่อย่างนั้น จะเกิดปัญหาขึ้นไม่สิ้นสุดตาของโม่เทียนปิดลงก่อนจะหมดสติไปยามนี้เขากลายเป็นชายชราผมเผ้ากลายเป็นสีขาวโพลนปราณแห่งชีวิตอ่อนแอเบาบางกรงเล็บยักษ์ของซุนเชี่ยเหรินไม่เพียงฆ่าชีวิต แต่มันยังดึงดูดเอาปราณแห่งชีวิตไปด้วยเมื่อได้เห็นกรงเล็บขนาดยักษ์ของซุนเชี่ยเหรินเหล่าผู้เชี่ยวชาญจากต่างแผ่นดินพากันพูดคุยพลางขมวดคิ้วการใช้ทักษะปีศาจเช่นนี้นับเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจสำหรับผู้คน ซุนเชี่ยเหรินกวาดตามองผู้ชมตัวมันให้ความรู้สึกราวกับปีศาจจากขุมนรกซุนเชี่ยเหรินยืนนิ่งบนเวทีพลางจับจ้องเฉินเซี่ยงแววตาของมันเต็มไปด้วยเจตนาสังหารกรงเล็บที่แขนซ้ายเปลี่ยนกลับคืนเป็นแขนดังเดิม จิตวิญญาณนักสู้ที่มันผสานนับเป็นจิตวิญญาณที่ชั่วร้ายและน่าเกรงขามโม่เทียนพ่ายให้กับซุนเชี่ยเหรินด้วยเวลาไม่นาน โม่เทียนจำต้องระเบิดตันเถียนของตนเพื่อรักษาชีวิตทำให้เขาต้องกลายเป็นคนพิการนับแต่นี้ต่อไปความต่างในด้านพรสวรรค์ช่างส่งผลกระทบแตกต่างใหญ่หลวงนัก ในรอบสุดท้ายเป็นการประลองระหว่างเฉินเซี่ยงและซุนเชี่ยเหริน ผู้คนมากมายล้วนเป็นกังวลกับเฉินเซี่ยงและหวังให้เขาทุบตีซุนเชี่ยเหรินให้ย่อยยับแขนของมันต้องเป็นจิตวิญญาณนักสู้แน่แค่ไม่รู้ที่มาของมันเท่านั้นอีกอย่างเจ้าซุนเชี่ยเหรินยังบ่มเพาะทักษะปีศาจด้วย หลิวเมิ่งเอ๋อขมวดคิ้วพลางกล่าวกับชวาเซียงเย่นางแอบรู้สึกกังวลห่วงใยเฉินเซี่ยงว่าจะถูกซุนเชี่ยเหรินใช้กรงเล็บนั่นจู่โจมสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เป็นครั้งแรกที่นางได้พบ หากซุนเชี่ยเหรินบรรลุความแข็งแกร่งในขอบเขตนิพพานย่อมทำให้ผู้คนมากมายไม่อาจข่มตานอนอย่างสงบเพราะดูเหมือนทักษะปีศาจของมันจำเป็นต้องดูดกลืนพลังชีวิตของผู้อื่น ซุนเชี่ยเหรินชนะและได้เข้ารอบตัดสินสุดท้ายนับจากนี้อีกสามวันจะเป็นการประลองระหว่างเฉินเซี่ยงและซุนเชี่ยเหริน เป็นการประลองครั้งสุดท้ายในงานประลองราชาหวังเสวียนตะโกนขึ้นมันรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากเพราะโม่เทียนยังไม่ตายเฉินเซี่ยงกำหมัดพลางจ้องมองซุนเชี่ยเหรินที่ยืนอยู่บนเวที เขาส่งสายตาให้กูตงเฉินก่อนออกจากลานประลองไปพร้อมกับวูคามิ่งที่อุ้มโม่เทียนอยู่ผู้ชมทุกคนต่างทยอยออกจากวังเทพยุทธจิตใจของทุกคนปกคลุมด้วยม่านหมอกสลัว ภาพของกรงเล็บกระดูกยักษ์ที่น่าสะพรึงกลัวยังคงวนเวียนซ้ำไปซ้ำมาในความคิดของพวกเขายิ่งนึกถึงเรื่องที่กรงเล็บยักษ์ดูดกลืนพลังชีวิตของโม่เทียนพวกเขายิ่งรู้สึกหวาดกลัวมันเป็นปีศาจ นี่คือความคิดที่ทุกคนมีต่อซุนเชี่ยเหริน เฉินเซี่ยงและกู่ตงเฉินกลับไปยังนิกายยอดนักสู้ด้วยข่ายพลังเคลื่อนย้ายเมื่อกลับไปถึงเฉินเซี่ยงรีบมุ่งหน้ายังดินแดนลี้ลับก่อนจะเข้าสู่ดินแดนต้องห้ามเพื่อเข้าพบหวงเจี้ยนเทียนหวางเสวียนและหวงจีโอยนเทียนเป็นบุคคลในยุคเดียวกันเฉินเซี่ยงเดาว่าหวงเจียนเทียนน่าจะรู้อะไรเกี่ยวกับจิตวิญญาณนักสู้นั่นบ้างเฉินเซี่ยงยังเดาอีกว่าจิตวิญญาณนักสู้ดวงนั้นเป็นหวางเสวียนที่มอบให้ซุนเชี่ยเหริน เพราะไม่เช่นนั้นแล้วซุนเชี่ยเหรินย่อมไม่รับฟังคำสั่งของหวางเสวียนแบบนี้ข้าจะลงไปข้างล่างสักเดี๋ยวเฉินเซี่ยงบอกกูตงเฉินให้รอก่อนจะกระโดดลงไปในหลุมลึกเบื้องหน้า เมื่อหวงเจียนเทียนเห็นเฉินเซี่ยงกระโดดลงมาพร้อมกับใบหน้าจริงจังเขาจึงทราบทันทีว่าเฉินเซี่ยงต้องมีเรื่องสำคัญเขาหัวเราะอย่างบ้าคลั่งก่อนยิ้มพลางกล่าวเด็กน้อย งานประลองราชาเป็นยังไงบ้างเจ้าแพ้มาเหรอเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างขุ่นเคืองอาจารย์ท่านกำลังดูถูกข้าข้าไม่ได้แพ้แต่กลับพบปัญหาใหญ่ที่ต้องปรึกษาท่าน มีอีกสามวันข้างหน้าจะเป็นการแข่งขันในรอบตัดสินคนที่ข้าต้องสู้ด้วยแข็งแกร่งเป็นอย่างมากทั้งมันยังเป็นนักสู้ฝ่ายปีศาจอีกหวงเจียนเทียนยิ้มพลางกล่าวเดี๋ยวก่อน เจ้าลองเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในงานประลองราชาให้ข้าฟังข้าอยากรู้รายละเอียดต่างๆก่อนเพราะตอนนี้ข้าเบื่อจะแย่อยู่แล้ว เฉินเซี่ยงบอกเล่าเรื่องราวรายละเอียดที่เกิดขึ้นภายในงานประลองราชาอย่างอดทนทั้งยังเล่าถึงเรื่องที่เขาสังหารศิษย์ของหวางเสวียนไปสองคนด้วยเมื่อได้ฟังเรื่องราวที่เฉินเซี่ยงเล่า หวังเจียนเทียนพลันทำหน้าจริงจัง แม่เฉินเซี่ยงจะกล่าวถามหลายครั้ง เขายังคงไม่ตอบแต่กลับกำหมัดแน่น ผ่านไปชั่วครู่หวังเจียนเทียนก็ผ่อนคลายก่อนจะถอนหายใจอย่างหนักหน่วง อืม เจ้าหวางเสวียนมันบ้าไปแล้วจริงๆ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ